Welcome to Podcast by Komkrit Aree.
ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือฉบับแปลภาษาไทยนะครับ ที่ชื่อว่าวิถีผู้ชนะฉบับคนเก่งแบบเป็ด หรือภาษาอังกฤษก็คือ How to be better at almost everything นะครับ เขียนโดยคุณแพทฟลินนะครับ แปลโดยคุณปฏิภาณกุลวพันธ์นะครับหน้าปกจะเป็นหน้าปกสีเหลืองนะครับ รูปเป็ดนะครับพออ่านแล้วก็รู้สึกชอบมากนะครับ คิดว่าแค่ชื่อเรื่องก็คงจะโดนใจหลายๆคนไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ ทีนี้คำว่าเป็ดครับก็หลายๆคนก็คงรู้นะครับว่ามันเป็นตัวแทนของคนที่มีความรู้ในทุกๆเรื่องนะครับ แต่ทำไม่ได้ดีสักอย่างเลยนะครับ ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนะครับ แน่นอนว่าตั้งแต่เราเด็กๆครับ เราก็จะโดนปลูกฝังค่านิยมบางอย่างนะครับ จากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแม้กระทั่งคุณครูครับ มันจะมีคำถามคำถามหนึ่งครับที่มักจะ ถามเด็กๆครับว่าเอ๊ะโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร เด็กๆก็อาจจะตอบมาครับว่าอยากเป็นหมอครับ อยากเป็นวิศวกรครับ อะไรต่างๆนานานะครับ แน่นอนครับว่าในสมัยก่อนนะครับ การที่จะเลือกทำอาชีพอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะต้องดูมั่นคง ดูมีเกียรตินะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ผู้ใหญ่จึงมักจะเลือกให้เราไปในเส้นทางสายอาชีพเหล่านี้นะครับแต่ปัจจุบันครับคงต้องยอมรับว่ายุคสมัยของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมัน disruption มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอาชีพเดียวเนี่ยหรือว่าการหารายได้ทางเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปครับ ยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับที่มีโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยแน่นอนว่ามันโอ้หนักหนาสาหัสมากนะครับ และคิดว่ามันก็คงจะอยู่กับเราอีกไปตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดที่ว่าโตมาแล้วจะทำอาชีพอะไรเนี่ยมันคงไม่ใช่คำตอบแล้วครับคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ หรือคนที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวตลอดเนี่ย ก็มักที่จะโทษตัวเองนะครับ ว่าเราไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์เหมือนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือคนที่เขาร่ำรวยนะครับ และไม่รู้ว่าต้องเกิดอีกกี่ชาติถึงจะมีบุญได้แบบเขาเหล่านั้นนะครับ สิ่งที่เราสามารถเอาชนะหรือเทียบเท่าคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นได้นะครับ คุณจะต้องมีหลายๆทักษะครับแล้วผสมผสานทักษะเหล่านั้นนะครับ ไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ แม้ว่าคุณจะไม่ได้เชี่ยวชาญในทักษะเหล่านั้นแบบสุดๆเลยก็ตาม อันนี้แหละครับ Key Success ที่สำคัญครับ คนเก่งแบบกว้างหรือว่าเก่งแบบเป็ดนะครับ มีข้อดีก็คือว่า หนึ่ง คือไม่น่าเบื่อครับ เพราะเราได้เรียนรู้หลายๆทักษะนะครับ คือเอาแค่พอรู้ก็พอครับ ไม่จำเป็นถึงขนาดที่ต้องไปแบบเชี่ยวชาญแบบสุดๆนะครับสองเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์ทักษะต่างๆ ร่วมกันเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้นะครับ สาม ก็คือมีความสุขครับ เมื่อเราได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ เราก็จะรู้สึกสนุกและมีความสุขในสิ่งที่ทำครับ ในทางตรงกันข้ามครับ คนที่เก่งลึกมากๆครับ มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับ คือกลัวเสียหน้าบ้าง กลัวล้มเหลวบ้างนะครับ แล้วก็ชอบที่จะตัดสินเปรียบเทียบคนอื่นอยู่เสมอครับ ก็คือฉันเก่งกว่า ฉันจะต้องดูดีกว่า ฉันความรู้ฉันแน่นกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยทำให้ตัวเองต้องแบบพยายามดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกว่าเอ้ยฉันเก่ง ฉันมีความเชี่ยวชาญตรงนี้สูงมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดด้อยของคนที่เก่งลึกนะครับ สี่ก็คือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ครับอ่ะแน่นอนว่าการที่เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างครับ นอกจากความสุขความสนุกแล้วเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ นานาได้มากมายครับ จับเรื่องนู้นมาประยุกต์กับเรื่องนี้นะครับ และข้อสุดท้ายครับก็คือมีอิสระในการเรียนรู้ครับ เราสามารถที่จะสร้างทักษะเพื่อความเป็นเลิศได้อย่างมีอิสระครับ ไม่ยึดติดกับความรู้หรือความเชี่ยวชาญที่ต้องศึกษาในเชิงลึกนะครับ ผมชอบประโยคนี้ในหนังสือนะครับ เขาบอกว่าการเรียนรู้หลายๆทักษะครับ ก็เหมือนกับแซนด์วิชครับ เมื่อนำส่วนประกอบต่างๆมาประกบกันครับ มันก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้นนะครับ มากกว่าการกินแบบแยกชิ้นนะฮะ ทีนี้ผมขอหยิบยกเอากฎ ห้า ข้อนะครับ ที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นสุดยอดคนเก่งกว้างแบบเป็ดนะครับ ผมคิดว่ามันมันน่าจะเป็นตัวสรุปที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ข้อแรกก็คือให้เรียนรู้หลายๆทักษะเพื่อที่จะได้เอามันมาใช้ร่วมกันนะครับ มันมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราเรียนรู้ทักษะเพียงด้านเดียวครับ ข้อสองก็คือจงเป็นคนเก่งลึกในระยะสั้นๆนะครับ ก็คือคนเก่งกว้างเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าเราจะโฟกัสอยู่ในระยะสั้นๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ใช้เวลาศึกษาแบบยาวนานนะครับ เหมือนคนเก่งลึกนะครับ สามก็คือขอให้เก่งแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะครับ ข้อนี้คืออะไร ข้อนี้ก็คือว่ารู้ให้มันพอดีครับ แต่ไม่ต้องรู้ให้ถึงที่สุดครับ เพราะถ้าเรารู้จนเก่งแล้วเนี่ย พอเราทำอะไรแล้วเกิดความผิดพลาดนะครับ เกิดความคาดหวังเนี่ย มันก็จะรู้สึกท้อไปก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเรารู้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือรู้มากพอแล้ว เราจะได้หันไปเรียนรู้ในทักษะอื่นๆได้ต่อไปไงครับ สี่ก็คือโฟกัสเพียงทักษะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นทักษะที่มีเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ด้วยนะครับ ก็คืออะไรที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ไม่ควรจะไปรู้ครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะฝึกกีตาร์ครับ เราอาจจะเลือกเพลงสักเพลงหนึ่งที่เราชอบนะครับ ซึ่งเพลงเพลงนั้นมันก็อาจจะมีการตีคอร์ดอยู่ไม่กี่คอร์ดครับ สามสี่ คอร์ด เราก็โฟกัสแค่นั้นครับ วิธีการจับคอร์ดยังไง อย่างของผมนะครับ ตอนสมัยเด็กๆครับ ผมจะชอบเล่นเพลง เอ่อ เพลงอะไรนะ เพลงเสกโลโซอ่ะ มันจะมีอยู่สี่คอร์ดครับ ก็คือ C แล้วก็ A minor D minor แล้วก็ G นะครับ แล้วก็ผมก็จับนิ้วตามที่เขาบอกครับ แล้วก็ตีตีตีแค่นี้ก็เป็นเพลงนะครับ มีความสุขมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสแค่นี้พอ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโอ้โหศึกษาโน้ตดนตรีนะครับ โอ้โหต้องไปเข้าคอร์สเรียน โอ้โหมันมันท้อครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่พอดีพอ เอาแค่โฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำและมีความสุขก็พอนะครับ และกฎข้อห้าครับ ก็คือหมั่นฝึกฝนและเพิ่มระดับความยากขึ้นอีกนะครับ ความหมายคือให้เราฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเนี่ยฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นไป อย่างเช่นเราจับได้สี่คอร์ดแล้ว ลองดูคอร์ดอื่นไหมนะครับ คอร์ด B minor อ่า คอร์ด A คอร์ด F อะไรเงี้ยครับ คอร์ด E นะฮะ มันก็จะทำให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เราเก่งขึ้นด้วยนะครับ โอเค ผมขอสรุปอีกทีนะครับว่าการเป็นคนเก่งกว้างครับ หรือเก่งแบบเป็ด ไม่ใช่ว่าเราจะเรียนรู้แบบผิวเผินนะครับ หรือว่าทำครั้งเดียวแล้วก็จบๆไปนะครับ ผมอยากให้คิดแบบนี้ครับ คือว่าถ้าเราหมั่นเรียนรู้หมั่นฝึกฝนนะครับ แล้วก็ทบทวนไปวันละเล็กละน้อยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย การที่เราเก่งกว้างในบางเรื่องเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเก่งลึกโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ เวลาที่เราฝึกฝนอยู่ทุกวันนะครับ วันละเล็กละน้อยเนี่ย แน่นอนว่าความรู้มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ ทักษะเราก็ดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นคนที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ นี่นะครับ การเป็นคนเก่งกว้างแบบเป็ดก็สำเร็จได้ครับ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ